วันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2501 โรงเรียนบ้านวัดหนองฝาด อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย นายวิทย์ อนันตะ เล่าว่า ขณะนั้นตนอายุเพียง 27 ปี เป็นครูสอนนักเรียนระดับประถมศึกษา มีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 อย่างใกล้ชิด พระองค์ทรงตรัสถาม เป็นครูใช่ไหม ผมรีบกราบทูลว่า ใช่ครับ พระองค์ทรงตรัสว่า ขอฝากเด็กๆ ด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9